มื้อนี้ไอ้นี่พี่น้องปลาพ่อปอมใส่ด่างมา
ปลาขาวงาม
ปลาขาวงามพี่น้องสิลาบปลาขาวงาม
หน้าพะนะเพิ่นว่า ลาบ
ไป ปลาคอกะหลายอยู่หั่น
ปลาตัวเดียวได้พี่น้องในเนี่ยบักหลายเด้อนี่
จ้ะ
ต้มยำต้มน้ำซุป
อันนี้ต้ม โอ้ขาวสวยๆเลยปลาขาวงามปลาตะเพียนจ้ะพี่น้อง ปลาปากอันนี้ต้มน้ำซุปจ้ะพี่น้อง อันนี้ลาบปลาจ้ามาเด้อพี่น้องสุโขสุคนจ้า
ถ้าอย่างนั้นก็สั่งกินท้องขาบพวกเราดิ กินก่อนนอน
สวัสดีค่ะพี่น้องสุโขสุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม
เฮ็ดแนวกินแลงจ้ามื้อนี้
สวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง
เอิ้ดพี่น้องเบิ่งเพิ่นสิโซ่ปลาให้เบิ่ง
แต่ว่าต้องหาเบ็ดผู้ใดแต่งเบ็ดเป็นน่ะต้องแต่งเบ็ดมาเอาพวกมันพวกนี้มันสิหลุดง่าย
ปากกาเพิ่นไปสีดมาจ้ะ เอาแต่ตัวใหญ่จั่งซี้ติมื้อนี้ตัวน้อยเด้
ตัวน้อยให้คุณเวฟ
<laughs> คุณเวฟได้ตัวใหญ่บ่
ได้
ได้คือกันว่าติ
สูสีกันเลยเด้อตัวใหญ่ก็ได้
ติ เฮาสิอิหยังกินมื้อนี้
มื้อนี้ไอ้นี่พี่น้องปลาพ่อปอมใส่ด่างมา
จ้ะปลาขาวงาม
ปลาขาวงามพี่น้อง
ว่าลาบตะปานตองตะปานนั่นไหลล่องลาบปลานี่เบิ่งกันนะพะนะเพิ่นว่า
มื้อนี้เราสิลาบปลาขาวงาม
ลาบปลาปิ้งปลาจ้ะ
ทางนี้ห้อยเกลือไหมได้ครับ
จ้ะ
ทางห้อยเกลือลงก่อน
เอาทางห้อยเกียร์ลงก่อนเลย
เพราะว่า เพิ่นบ่แพงหรอกเขา เพิ่นบ่ตายจักที ปาด ก็เป็นแม่นมากมันสิแพ้บ่
แพ้อยู่หมดตัวน้อยก็บ่เอาเดะล่ะ
เรายังเวียบเอาหมดเลย
<laughs>
เอา มันรุ่นดีดิ
ถ้าเวียบเอาหมดก็คือมันเป็นคืออ่อนน้อยเหมือนกัน นี่ตัวที่หน่อย
ตาทางนี้ขาวๆ
มันอ้วนอยู่เห็นบ่ปลาตัวไข่ของหลองแรงอยู่น่ะ
มันอยู่ดอกปลายามนี่
ไปพอสุกปิ้งปลาจ้า
มันก็
ปลาตัวเดียวเด้อพี่น้องในเนี่ยบักหลายเด้อนี่
ปลาก้าเลยพอเดือนปลาอ้วนเด้
เฮาบ่ทันได้กินจักเที่ยเดะล่ะลาบปลา
ปลากองเลย พี่
เอางามเนาะ
แม่นครับ
ค่อยจนตันจือลือแล้วล่าง
ปลา
เป็นไดพ่อสุก
เนี่ย กำลังขาวหมก้
โอ กำลังตาขาวพ่อสุกว่ะ
ที่คือถูกบอก
<laughs> กำลังตาขาวคันตาขาวใส่ได้เลยแล้วว่ะ <laughs> พี่น้องลวกแล้วจ้าบัดนี้
เฮ็ดแบบ สุกแบบ
สิทำการปรุงจ้ะ
ครับพี่น้อง นี่เราลวกมาแล้ว สูตรหนึ่งเด้อพี่น้อง ปลาซุมนี้ถ้าเราขี้คร้านสับมันถ้าเราสิเฮ็ดสุกน่ะ แต่ว่ามันก็สิก้าง แต่ว่าที่เราสับนี่เราสิสับให้ก้างมันละเอียดซื่อๆ
อืม
แต่ถ้ามันบ่มีก้างเด้อพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยแล่เนื้อออกมา เอาน้ำร้อนมาราดปั๊บ ตีๆๆมันก็สิแตกออกเลย
แม่นบ่
มันก็บ่ต่างกันเลยพี่น้อง นอกจากพวกปลาตองเด้อ พวกปลาเนื้อเหนียวๆหยาบๆแต่ว่าถ้าพวกปลาขาวปลาจั่งซี้
อืม
ถ้าบ่คิดว่าบ่มีก้างนี่เฮ็ดเบิ่งพี่น้อง สูตรที่บ่อยากให้คนได้ยิน
อืม
เอาเกลือครับพี่น้องมาก่อน พริกป่น ปลา พริกแก๊ก เอาน้องโชคจักนิดหนึ่ง เดี๋ยวไอ้พวก ข้าวคั่ว เอ้ย พวกข้าวคั่วกับ หอมหยังเราใส่ทีหลัง เดี๋ยวให้ผมซิมตัวนี้ก่อน ผมย้านมันเละใส่กัน อันนี้บักนาวแม่ทองเด้อพี่น้อง ได้ข่าวว่าสิหมดบุญแล้วล่ะ
สิได้กินไสบุบาด ต้นอยู่พู้นก็ บ่ค่อยเป็นหน่วยเพราะว่าเพิ่นบ่ถูกน้ำจักเที่ย
ตอนนั้นมันเป็นแปลกๆอยู่ดอก
ตลาดซี่น้อยกี่
ว้า
หน่วยละ5 บาท
จักหน่อยก็
จักหน่วยแพงบักคัก
หน่วยละ 8 บาท10บาทใครอยู่บักขามมีช่วงนี้พี่น้อง
รู้สึกไปตลาดว่าน
ก็บ่เป็นหยังดอกยังมีบักขามทดแทนเพิ่นอยู่ พ่อใหญ่อั่นตลกหลวงเพิ่นว่า คือบ่อั่นลาบปลาข่อกินแหน่ว่าซั้น เพิ่นเลยถามว่าเฮ็ดจั่งใดกินว่าซั้นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นว่าเราก็เอาเนื้อออกมามาสับสับสับละเอียดว่าซั้นสับแล้วเราเอาไปทอดว่าซั้น ทอดแล้วก็มันจั่งมาปรุงเป็นลาบนี่แหล้วว่าซั้น เดี๋ยวเด้อใหญ่ เดี๋ยวให้ได้ปลาข่อมาหลายหลายก่อน
เอาไปทอดซะติ
เอาไปทอดสับสับให้ละเอียดแล้วเอาไปทอดว่าซั้น
ทอดเป็นแผ่น
ก็แล้วแต่เราล่ะเอ้าทอดจั่งใดมันเราก็มาบีออกคือเก่า เราก็มาปรุงแบบลาบทั่วไปล่ะเพิ่นว่า
เป็นจั่งใดแซ่บละพี่น้อง
อันนี้ผมสิใส่พริกป่นบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาเน้นผู้ใดมักกินเผ็ดก็ให้กินพริกซอยพริกหั่นเอา ครับ สำหรับขาเมานี่ เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเวลาเรา กินสิเป็นกับแกล้มมันสิงามมันสิน่ากินนะเห็นบักพริกแดงๆจั่งซี้
ต้นตุล
อ่ะมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าบัดนี้
มาเด้อครับผม
ม่วงอันนี้บ่สมปานใดดอกว่า เดี๋ยวเสวยจะโอ้
โอ้
เดี๋ยวเสวย
เราเข้าใจดีไปหากินนะ
มาสมคือเก่าหลันบ่ทันได้เข้าแกน
มา
สมมันกับบ่เสริงกลมคักคือบ่ม่วงอกลองนี่
อ่ะแม่นบ่
มาลอยมากัน
แม่น
พอลอยกินข้าวกินน้ำกัน
อกลองมันปิ้วเลยแม่ แซ่บอยู่
โอเคโอเค โอ้มันนี่ยังจี้ปลาอย่าง
หมกปลา
นกป่าเด้
พูดล่ะปากกาปลานิ่นใหญ่กว่าโอ้ปากกาใหญ่ จะตัวไข่เด้อ
อืม
ตัวบ่จัมโบ้เลยมันนี่
เอาไปเลยปืน
ตัวใหญ่สุด
เออ
ขึ้นมา
อันนั้นก็อยู่หั่นเด้อ
ปืน
อิหยังก่อ ลวกดอกแค
เราแค่คอยมาวางไว้
เอ
ตัวนี้
เจ้า
อ
ขึ้นมาเวียบางเลย
สุดใจบ่อยู่ติสุดใจหนีติ
ปานนิล
วางได้ก่อน
ได้บ่จักติ
ว่าปานนิล
เตเออผู้น่ะมุตุใจก็เวไปถ่ายอยู่อั่นน้องแล้ว
ให้ว่างมาหินอ่อนนะ
เห็นมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ผมอยากไปอยู่ในสอนว่างไว้
เห็นแต่บ่ได้บอก
ให้ว่างมาหินอ่อน
มาเด้อพี่น้องเฮาสุบุทุกคนเด้อครับกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้
มามาพี่น้อง
<coughs> แม่นก็มากินข้าวเด้อลูกเด้อกินเตียนมามามา กินแตะปลาล่ะเฮา กินมันลงทมรถมื้อนี้ยังหลายกับคนมื้อนี้ ผู้ใดตื่นเช้าได้หลายผู้ใดตื่นสายได้หน่อยอื่น
ว่าเดี๋ยวไก่จะปิ้งปลาไงวะเนาะหูยไก่ไหม
จะจับส่วนดังกันผิดกับพ่อติ
อย่าว่าจั่งซั้นเถาะเนาะผู้ใดไปใส่ผู้ใดก็อยากกินคือกัน
ว่า บ่แม่น
แม่น
ว้าย
หลงดังกันน่ะนะ
มันบ่แม่นปลาตัวน้อยที่ติดด่างเฮาคันผู้ใดไปเห็นมันอดใจบ่ได้ดอก เปิ้นเวินเปิ้นเวินยุ่งสูงหมดเนาะ
เออ
ฮะธรรมดาละปันกันไป
ปันกันกิน
ดูน้องน้องน้อยยังตื่นครับ น้องระบาดไหม
หัวปลาปะ
ฮะ
หัวปลาดุกเหรอ
ตื่นสมองเลย เดือนเมษาหอเดือนเมษา
เสียบต้มโอ้แน่นอนเลยเนี่ย
เหยียบเพียงข้อสวมหนังปี
เนาะ
หาปลาเขาเกียงเลยเฮา
ขมอำลำแต่เป็นไง
ปลายเมษานี่ฝนสิเริ่มห่าเด้เนาะ
โอ้คันเมษาฝนบ่ตกนี่
เออ แรงตอน
จังมาคักเลยปลานี่คนหนึ่งกวนมาคักเลยวันต่อ
มันหลีก็ไปขายบ่บู
อ่ะ ดอกตะแค
เอามาชิมไหมไม่พอ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
กินตัวนี้เบิ่งมัน
มัน
ก็อยู่นี่ก็ใจนั่นล่ะว่างไว้
อืม
มาหินอ่อน
เนี่ย
ดอกแค่มัด
แค่
เก็บในโรงงานดอก
เจ้าถึงปลาปีกวะกินผู้เดียวได้ความถึง
โอ้ยกินโลดแม่มุ้ย
แต่ถ้วยใหญ่
มื้อวานมื้อนั้นนึ่งปลาคิดฮอดยายมุ้ยอยู่
เออแซ่บแซ่บเนาะมื้อนั้นเนาะ
ติ
อืม
นึ่งปลานี่ล่ะ แซ่บคือหยังแม่มื้อนั้นแหม
มักจำน้ำปลาแดกกับ
เออแซ่บคักแซ่บแน่
ม่วงตัว
ตามไป
มื้อนี้ปิ้งแต่ลูกมันเท่าเว้บ่
นี่
ปิ้งก็เว้ปิ้งลูกมัน
คนเห็นป่า ฝนสิตกเลยบ่เคยว่าด่างเป็นยุ่งอยู่นี่แม่ มองตัวเคยใส่บ่ได้ใส่เลยพุ่นล่ะ
มันบ่แม่นดังเป็นหยุ่งอยู่หม้องหันดอกพอ
เออ
ตอนมาหันก็เจ้าใส่สะกันไปทั่วน้ำมันหลาย
เออ
บัดนี้น้ำมันบกไว้แล้วไม่หม่องใส่ก็เลยไปจอมอยู่หม่องหันเพราะว่าหม่องหันมันน้ำมีแน่ก็มู
พระเจ้า ลุยเข้าไปมอง น้องว่าปลาแล้ววันนี้
แม่น คนก็เลยไปใส่หม่องเดียวเลยบัดพอหม่องอื่นบ่มีน้ำ
ตัว กันไป ตะเวนกว่าหมูสว่าไปยังเขาเจ้าแล้วหมดหรอบ่ว้าวความขับขี่ตัวใส่ใส่เนาะ <laughs> สัตว์ฮอดบ้านเจ้าของเลย
จังกี่น้ำมันหลายเด้
กินมันก็นะบักม่วงส้มเฮาบ่ส้ม
เอา หัวขมๆกันเลยหม่องขมๆแม่นบ่
นั่นเด้ขี้มันผมบ่ได้ออกเลยเด้อ
ผมพอดีเลยนี่ละนี่ละนี่ละผมพอดีอ่ะ
บ่แตะเลยเด้อนี่ขี้มันเนี่ยนะ
นี่ละผมพอดีเลยนี่
อืม
เสีย
เอาพอเอา
โอ้บ่แม่นละเจ้าออกมานี่
นั่นน่ะ
สับแล้ว
อืม
อืม
เราสะใส่กันเบิดแล้ว
ก็ยังว่าบ่เอาออกไปซะข้างนอก
เนี่ย
บ่ขมหลายมันสำนั่นละ
มันจังขม น้ำจังขมดีเนาะ
บ่ซั่น
แม่ยาย
กิน
มันบ่
มุ้ยหน้าเบี้ยวใส่แล้วแม่ยายมุ้ย
เด้อกินเบิดก่อนเด้
บ่มี
บ่
ขม
ปลาเนี่ยมันบ่เป็นหยังมันบ่ขมแห้งดอกมันบ่ขมแห้งดอก
รสชาติ
บ่สวดอะไรกันเลยดอก
มันเป็นปลา ธรรมชาติมันบ่ขมหลาย
สดเอาเด้อพอสุกลาปลาสิบ่เบิดเด้อ
ขมแหน่ธรรมดา
ซุมนี้มันกินน้อยแหนเนาะ
เนี่ย
กินหลับปลามัน นั่น แซ่บกว่าลาบปลาตองไปยังบ่
เนี่ยทำได้ก็
อืมปลาขาวงามแซ่บแซ่บ
เมือง
เนี่ยเราโลกรวม
อันนี้ก็โลกว่าแล้วเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดซุป <coughs> เฮ็ดซุปมันแซ่บเนาะ
ปลาตัวนี้มัน ปลาตะเพียนเนี่ย มันกันเนาะลาบดิบนี่มันสิเป็น
ไข่อะ
มันเป็นมันเป็นไข่
สิบ่แซ่บปะติ
แต่ว่าขนาดสุกนี่แม่นเพิ่น
อืม จื้อไว้เด้อเฮาบัด
นี่เคยเฮ็ดมากินดูอยู่
มาลาบกันหนึ่ง
มาประเดี๋ยวก็ว่าต้นหนึ่งก็เลยบ่ว่าลาบจักเทื่อ
<laughs>
หนึ่งก็แซ่บนี่ มันตัวใหญ่อะโลกว่าเป็นโลหนึ่งแซ่บเลย
อืมมื้อนั้นน่ะหนังท้องเพิ่นเนาะสุดใจเนาะ
อืม
โอ้
มักเล่นใจมันเหี่ยวละปลา
กินข้าวมื้อละสองคาบมันคือแซ่บกว่าซั่น
ปลาใหญ่ๆ
กินมื้อละคาบมันบ่แซ่บมันสามคาบมันบ่แซ่บปานใด
อืม คันมันไปเฮ็ดงานโรงงานนี่ประหยัดเงินเลยถ้ากินข้าวมื้อละสองคาบ
เนาะ
แต่เฮ็ดบ่ได้เดะไปอยู่จั่งซั้น
มันไม่ได้มี
กินมื้อละสามคาบขึ้นพู้นเดะห่า
นี่เป็นไง ทำมากินข้าว
อยู่บ่ได้
ลางเที่ย
ตามคำนับว่าส่วนคุณน่ะ
เออบัดตอนนี้จักแม่นสิซื้อหยังกินก่อนนอนบัดนี้
ขนมข้าวต้มไปตอนนั้น
หัว ถ้าอย่างนั้นก็สั่งกันกินสองขาบพวกเราดิ
กินก่อนนอนกินก่อนกินอ้อจอไอ้แก่ดิรู้ใจไหม
อืม
กินเจ้าหลอกแก่แหลกก็ดีเนาะน้ำอย่างเนาะ
แนวไปขายมันก็หลายเนาะแนวหล่อใจแหม
ร้านค้ามันหลาย
ขนมที่กี้ก็จะกินแต่ ขนมมันมีตลอดเด้เนาะขนมข้าวปิ้งไข่ไก่เนาะหมูยำแหลมเนาะ
แต่ว่าปลานิ่น
ห่อตองนะ
อืม
นี่ปลานิ่นนี่
เห็นปะ มีมาตลอดเด้เนาะ
ลาบดิบแซ่บกว่าปลานี่
แม่นครับ
อืม
ตั้งแต่ไปยุ่งเที่ยวจักปีไม่ใช่บ้านเฮา
ปลานิ่น
นี่
อยู่นี่ก็ยังคือเก่าเลย
ลาบสุกก็แซ่บ
บัก อื้อนี่เฮ็ดได้เลยเนี่ย
แต่เอียนี่ก็ยังบ้านเฮาก็ยังคือเก่าอ่ะ
ให้ข้าวปิ้งข้าวปิ้ง
ไอ้มั่ว
ให้อื้อแล้วก็
คันให้กันน่ะ
เออ
มั่วเป็นข้าวเหนียว
คุยเนาะพี่
ใส่
เอาไว้
น้องเอ้ย
นั่น
มั่วข้าวเหนียวปิ้งไหมมั่วแต่ตองแดง
เออแม่นละนั่นละก็เอาพวกบักอื้อพวกหยังนี่ล่ะคุมื้อเขาผสมมันแล้วก็บักอื้อ
มื้อเช้าซุ
ห่าลางเจ้าก็ใส่เม็ดข้าวโพด
เจ้ะ
มีเท่าซุมื้อนี้ซั่นดอก
อันละ10 บาท
แต่กี้บ่มีอะแล้วกี้มีตลอดมีเท่าซุมื้อนั่นบ่เสียจักเที่ยเลย
เอา
อยาก เปรี้ยวขออยู่ตรง
มาใส่ละมาเฟีย
กินบ่อิ่มบ่เต็มเป็นดอกเพิ่นน่ะ
ต้องขอมาให้เนี่ย
ตั้งแต่กินนั่นบักอือก็กินนำเนาะ
เอาหลายได้พอ
กินฮอดบักอือนำแหม
อยู่นอนด้วย ป้านั่งปั่นเหมือนไง
นะรุ่นนี้
กินข้าวแซ่บ
ดัง3เดือน5กับ5ดิที่เห็น
มันของเจมันเนาะ
มันคันมันไปกองกันแฝงหลังมันน่ะ อยู่ชิงนิ่งเลยไปว่าเป็น
เจมันก็คือเลียนี่เนาะ
แม่นอยู่เลยปั๊บเลย
เดี๋ยวไปหันจนแล้ว
แล้วก็บ่มีกำลังยินทำเนาะ
<laughs>
เรื่องดังอ่ะต้นดังกว่าต้น
เปลี่ยนวังใหม่แล้ว ว่าสิใส่หมองเก่าไปฮอดมันเต็มมันแล้วแม่นไหม
คนมันน้ำมันหน่อย
สิได้บ่บ่
ไปก็มาหาใส่ตะหมองมันเลิกอยู่
ก็ว่าแล้วมันเช้านี่ว่าสิบ่กู้ดอกตัวนี้ตัดสินใจกู้
เพราะว่าน้ำบกปลามันต้องแล่นลงเลิกอยู่แล้ว
พอกู้เขาเจ้าก็สวมปั๊บเลยมา
หมูปลาขาวปลาอย่างนี้น้ำมันหม้องไหนเลิกกันไปหม้องหันดิ มันบ่ลีคือหมูปลาคอปลาดุกเด้
เขาเหลือแซมกันว่านี่มันเราก็ใส่หมองเก่าแล้วคือเก่าไหม
ปลาคอปลาดุกนี่มันสิลีเด้ ลีน้ำปลาผือปลาเหนียวปลาหยังหม้องไหนหก
เราได้หลายเนาะ
ใช่ละของละ
หมูปลานี่มันหาลงหม้องเลิกอย่างเดียวเด้
แต่มือเหมือนมึงกินปลานะห้องเนี่ย
วันนี้เราลง4-5 เส้นอยู่หนองเดียว ก็ตัวซับ <laughs> เป็นตาบังหาไป
หาปลาเนาะ หาปลาขาย นี่ตักแก่หวาย
หัวปลาดุกนี่เป็นเสียดาย
ตักหัวเดิน
หัวปลาดุกอะ
หัวปลาดุก
เสียดาย
กินเบิดในพอสุกแซ่บๆปลาดุกตายใหม่ๆอยู่เด้
ปลาดุกต่างเจ็ดเส้นสอง
แต่ว่าบ่ถือใจลำแม่นบ่โอ
ปลาดุกตายมาหมกเนี่ยมันแซ่บ สดๆมาหมกมาแซ่บ
บ่ทันพอสิโอ
บ่แน่แล้ว มัน
ยังกินดีอยู่
หมูปลาดุกมาหมัก
กินปลาก่อนเนาะ
กินปลาละพอดี
มื้อใดมีเงินเฮาจะกินลาบงัว
โอ้ตะลิตนเนาะถ้าโอ้ตะลิตนแท้ ก็เห็นคือตะลิตนเนาะ
นี่ครับ นี่เฮากินปลากัน
เอฟซีเพิ่นฝากลาบงัวมาให้
บ่มีไอ้นึงเป็นคนจีน
เพิ่นน่ะกินคำใหญ่ๆก่อนเพิ่นบอกแต่กินข้าวคำใหญ่
คนจีนอพยพเนาะมานำกันนี่เสี่ยวกัน
ฮะ
มีเงินผู้ละ10ตำลึง10ตำลึงนี่แปลว่าเงินเป็นตัวใดผู้นี่บ่ฮู้กัน
10ตำลึงเป็น1 บาทปะ
ตัวก็รู้คือตำลึง
เงินจีนเขาเอิ้นเงินหยวน แต่สมัยก่อนก็เอิ้นพวกตำลึงก็สมัยก่อนเราก็ใช้เงินสตางค์แม่นบ่ล่ะ
พอ
หยิบตำลึงเป็น1 บาท
ไว้
เขาแพง
เนาะ
บุญก่อนค่อยกินอันนี้
กว่าเรา5 บาทแหม บาทหนึ่งต่อ5บาท
แบบว่า
ไปกินตัวที่สองอ่ะ
แพงเด้เงินเขาเจ้าแพงเด้
เออ
นี่ก็กินตัวที่สองอ่ะ
มีผู้ละ10ตำลึงนะ
เงินเขาเจ้าแพงกว่าเรา5บาท
เขาเจ้า
4 บาท
สำหรับปลาปลากาตัวนี้ดิ
อพยพ มาจากประเทศจีน
ตัวนี้เป็นสุขทำมันทางนี้
เป็นเสี่ยวกัน
แต่สมัยใส่เงินห้างสิพ่อ
สองคนนี่ล่ะ
ก็เห็นอยู่ในเงินห้างแต่บ่ได้ใส่วะ
เห็นเราได้ใช้เงินหาใบ5 บาทใบ5 บาทได้ใช้อยู่เดะ
ก็เลยสัญญากันว่าสองคนนี่ล่ะเสี่ยวกัน
เราได้ใช้อยู่เนาะใบ5 บาทเนาะ
เห็นอยู่
ได้ใช้อยู่
เกิดท่านอยู่ใบ5 บาท เป็น
ทันอยู่ได้ใช้อยู่ใบ5 บาท
โอ้ย
มันเป็นคล้ายๆกับใบ50เนี่ยเนาะแต่ว่ามันนั่ง
ได้ใช้อยู่
เขียวดิเขียวงาม
เก่าๆกว่ากันเนาะออกเขียวๆเนาะ เขียวคล้ายๆกับใบยี่
สีม่วงนะ สีม่วงก็มี
เขียวแจ่มม่วงๆขาวๆยังไงบ่เจเตอร์
น้ำข่อยใบสีม่วงคือใบ500อะ
แม่นเป็นเจเตอร์หมู่นึง
มาเขามาฮอดเมืองไทยแล้ว
อันหนึ่งใบอัน
ได้สัญญากันเด้
ใบละบาทก็มี
ผู้ใดพอ
คนประเทศจีนอาแปะเขาเอิ้นอาแปะอากง
เขาขอมาหาเฮาเสียผืนหมอนใบเขาว่า
ว่า ถ้ามีเงินเมื่อไหร่ ค่อยกินเป็ดมันว่า
อืม
เป็ดนะว่าเป็ดเขามา
ว่าค่อยกินเป็ด
ต่างคนต่างแยกกัน หางานทำดิ
อืม
บ่มีเมียดอก
แสดงว่ามื้อนี้ลาบปลาแซ่บ
เพิ่นก็
เฮ็ดเมนูใหม่
รวยบักใหญ่นั่นแหละ
อืม
ไอ้เจ้าผู้เสี่ยวนี่ผู้เสี่ยวมานำกันนี่ก็รวยคือกัน แต่ว่ามาท่านรวยคักบ่ท่านพอสิกินเป็ดได้ แต่อันนั้นอดบ่ได้ กินเป็ดกับเหล้าหยังเหล้าเต้าหู้ มันเป็นเหล้าบักน้ำ ขวดคือขวดบักน้ำนะ
เนี่ยมันก็
เออ
คือหมากน้ำเต้า
เราน้ำเต้า
เออ ไอ้นั่นกินก่อนว่ะกินเป็ดก่อนเลย
บ่ทันรวยกันกิน
เดี๋ยวบ่ทันรวยแต่ว่ากฐานะดีขึ้นบักคัก อดบ่ได้ไอ้นั่นกินก่อน กินเราจนไปมา ใส่น้ำยาบักไงหมดเงินบาททุกเลยบาท ไอ้ตัวนึงบ่กิน ยังบ่ทันพอกินเป็ดเนาะ ผลสุดท้าย เสี่ยวได้มา ขออยู่นำเบิด
อืม
ไอ้หนึ่งรวยบักนี้ แกก็บ่ถิ่ม ให้ไปอยู่
คือนี่คมดีดี
สวนนอกบ้าน
อืม
บ่ถึงหมู่ เจ้าว่าประหยัดคักอีหลี
กำลังแตกยอดขึ้นมาอีกตะปอดตะแตกไง
เนี่ยมันปรุงใหม่ไปไง
บ้านนั้นถือ
ถ้า เราเด็ดเนี่ยมันก็แตกตลอด
บ้านนั้นถือผลสีงามตัวมัน
ถ้ามันล้นใบแล้วมันก็ปรุงใบไหม
ถ้าเราบ่เด็ดมันก็บ่แตกแหล้วบัดนี้มันสิพุ่มใหญ่แล้ว
มันก็ปรุงใบไหมไปเนี่ยกันมันปรุง
อยากได้ต้นซ้ำ
ถ้าแล้วมันปรุงใบสุดแล้วก็เด็ดตัวบัดนี้เดี๋ยวแต่มันปรุงใหม่อีก
ต้นนี้อยากได้ต้นซ้ำต้นแต่ เว้านัวหัวมันซื่อนะจะถือโทษโกรธเจียงเด้อครับแนวใดมันเว้าบ่ดีบ่ม่วนกับพี่กับน้องปะ ผมขอโทษขออภัยหลายๆยกมือ10 นิ้วใส่หัวใส่เก้าเด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องก็ให้โทษให้อภัยเด้อครับเพราะว่าผมเรื่องเที่ยก็บ่ผิดบ่ถูกไป สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ